ตอนนี้เราก็จะเห็นมองลงไปข้างล่าง จะเห็นชัด อะไรอีก
เราสิไปไส กลับจากวัดเราสิไปไสนี่
ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปช่องจอมนะคะ ไปพาพนักงานเราไปตีวีซ่า 7 วัน ตอนนี้ไปตี 7 วันก่อน เดี๋ยววันที่ 6 ไปตีอีก 30 วัน
สองรอบ
ต้องตามขั้นตอน เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว
ระหว่างทาง
ระหว่างทางเราจะไป
เอ้า เฮากะสิ เพิ่น ระหว่างทางเด้อพี่น้อง เอ้า
วันนี้สั่งเป็นแบล็คธรรมดา น้ำผึ้ง คือแต่ก่อนคือจะต้องแบล็คหวานน้อย หวาน 25 ก็คือมันขมมาก มันขมมากแล้วมันทำให้เราตากระตุกมั้ง ทีนี้ช่วงนี้ก็กินยา กินยาอยู่ ก็เลยลองกินแบบธรรมดาหวานปกติ แต่ใช้เป็นแบล็คน้ำผึ้ง ไม่เป็นน้ำตาล ลองดูว่า แต่วันนี้หลังจากที่กินยาเสร็จแล้วตามันก็เริ่มจะเงียบๆ หน่อยนะ ไม่กระตุก สงสัยจะถูกเลข อ้าว เกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> ไป เดินทางต่อ
งามนะ
เราออกจากปั๊ม ปตท. ปราสาท เราก็จะมุ่งหน้าไปช่องจอม ท้องฟ้าสวย ให้เป็นบรรยากาศ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ด่านนะคะ ไปนี่เลี้ยวขวานิดนึงก็จะเป็นด่าน เจริญแน่พี่น้อง ตอนนี้มีฮอดเซเว่น มีฮอดอีหยังนี้ ฮอดสวีกิจ นี่ไปด่าน แยกช่องจอม
ถ้าตรงไปก็จะพุ้นแหละ ศรีสะเกษ
ตรงไปมันก็จะไป
ปราสาท
ขุขันธ์อะไรนะ ไปซอดศรีสะเกษ ซอด
ครับ
อันนี้คือเขมรไหม ไม่ได้
ใช่
ขี่จักรยานมาทำไม
ครับ ฮอดแล้วพี่น้อง
รถตู้คันนั้นเหมาเอาละ
จอดนี่ก็ได้ จอดนี่ก็ได้ ตรงนี้ได้ไหม
เป็นทางลงนี่หว่า
จอด ได้อยู่ ได้อยู่ หัวเราะ
แกล้งแกเนาะ เอา
ข้างหลังอีกอะ
เข้าซองดีๆหน่อย
อืม หาอีกนะ
ฮานิสนะ เอาแค่ไอ้นี้ตัวไป
แล้วก็จะ เอาเอกสารให้พนักงานก่อน
เออเพราะว่า
7 วันนะ
7 วัน
รับ7 วันนะบอกเขา
ห้ามเดือนนะ <laughs> เดือนนี้ยุ่งอีกนะ
ไม่ได้เพราะว่า มันไม่ตรงรอบเขา
อืม
เราต้อง ทำให้มันตรงรอบ
แค่นั้น มีขนมอะไรซื้อมาฝากด้วยนะข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรถหน่อย
มีแต่บุหรี่
บุหรี่ไม่เอา เอาไปได้ ไปได้เปิดได้
ขายอะไร เขามีอะไรขายไหม เราทำท่าเดินไปเล่นกับเขาไป
ไปแล้ว พนักงานมา
นู่นแหละเราก็เดินเลาะไปไม่ข้ามด่านก็ได้ตั้งแล้วก็เดินไป ส่งไปได้อายุเขาไม่ว่าเราหรอก เดี๋ยววันนี้เราจะพาเดินไปให้ใกล้ที่สุด เราจะไปดูนักท่องเที่ยวที่เขาจะออกไปข้างนอกรถตู้เขาก็จะมาส่งถึงที่ เวลาจะออกก็ต้องเดินมาแถวนี้แหละ
สองคนไปนั่นนะ
เข้าไปแล้วไง เราก็ทำท่าจะเดินไปกับเขาประมาณนั้นนะ แล้วก็จะเดินวนกลับ <laughs> อันนี้น่าจะ อ๋อมารับเอาของก่อนเลย ได้เหรอมันต้องเอาของข้ามด่านนะ ตอนนี้ทุกคนกะ มันจะมีทัวร์ที่เขามารอรับ ไหนเราจะมาเช็คอินที่จุดผ่านแดน เห็นไหม เช็คอินหน่อยนิดนึง อ่ะไปยืนถ่ายรูปหน่อย ไปยืนตรงนั้นกัน
โอ้ย
ตอนนี้นางกำลังจะออกไปต่างประเทศนะคะ จะส่งออก
ส่งออก
<laughs> จะส่งนางออกไปนอกประเทศนะคะ
อืม
แล้วก็จะมาเดินมาส่องดูเขาประมาณนี้ อันนี้รถนี้น่าจะออกจาก
อันนี้
คือเขาทำพาสปอร์ตแล้วมาออกไม่ได้
เดี๋ยวออก
ใช่
เดินไม่ได้เลย
แล้ว เราจะส่องเข้าไปถึงข้างในนะคะ นั่นคือด่าน อย่างนี้แหละ ถ้าจะออกนอกประเทศก็คือ ออกไปประมาณนี้ได้ เนี่ยมันยังอยู่ในเขตของประเทศไทยอยู่
ตาม
ใช่ ประตูนู้นน่ะถึงจะเป็นเขตที่เป็นของเขา ตรงเนี้ยวันนั้นเรายังมาคุยกับตม.อยู่เลย
เราก็เลย
บัตรมันไม่ถูก บัตรมันผิดไง ก็เลยได้มาคุยกับหัวหน้าด่าน
ตรงนั้นจะเป็นอะไร
ไอ้ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าเนี้ย
ไม่ใช่วัดนะ
ไม่ใช่วัด คาสิโน เห็นไหมข้างหลังเขากำลังจะสร้างใหม่ แต่ก่อนน่ะ อยู่ตรงข้างหน้าร่มแดงๆตรงเนี้ย คือเขาจะให้ชาวบ้านของฝั่งเขมรนั่นแหละ มาวางขายของอะไรเต็มไปหมด แต่เดี๋ยวนี้พวกคนเขมรเขาบอกว่า ไอ้เจ้าของคาสิโนน่ะ มันขี้เหนียว
ไม่ให้ขาย
มันไม่ให้ชาวบ้านมาขายของหน้าเลย แต่เนี่ยด่านจริงๆจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นด่านขาเข้า ด่านขาออกมันจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งทางนี้ เวลาเขาตีจากไทยไปฝั่งซ้ายมือตรงนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็จะไปตีเข้าฝั่งนี้
ยังไงก็
เสร็จแล้วเขาก็จะมาตีออก เห็นไหม
เป็นอย่าง
เขาก็จะเป็นลูกคนแม่ค้าที่อยู่ข้างในนี่แหละ ที่เขาเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่แถวนี้ วันนี้ก็มาเล่าบรรยากาศให้ดู นี่คือรถคนไทยที่เขาไปทำธุรกิจ เขาจะไปทำธุรกิจไอ้ที่กัมพูชา เขาก็จะไปกันอย่างนี้แหละ การทำพาสปอร์ตรถครั้งหนึ่งก็ 4,500 ออกนอกประเทศได้ แต่มันไม่คุ้มบางทีถ้าเราจะไปเที่ยวแค่ครั้งเดียว เราทำพาสปอร์ต เดี๋ยวให้ดูรถคันนี้มีอะไร รถคันนี้มีมัน เขาไปเป็นมันนำเข้าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นละ เห็นไหม นี่คือหลังรถ10 ล้อคันนี้นะ มองไปแผ่นดินฝั่งนู้นจะต่ำลง นี่คือใกล้ที่สุดแล้วนะที่พามาดู มันจะเป็นถนนลาดลงไปข้างล่างต่ำๆอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้รถคนไทยกับรถกัมพูชาก็ยังวิ่งได้เพราะว่ามันยังวนเวียนกันได้อยู่ไม่ถึงขนาด อะไรแต่ถ้าจะผ่านไปนู่นจริงๆเลยน่ะ ไม่ได้เพราะว่าตม.เขาก็ยืนขวางอยู่ทางนู้นอยู่ วันนั้นก็ไปเที่ยวก็ผ่านงี้แหละ หิ้วกระเป๋าลากไปแล้วก็ไปตี ออกฝั่งนู้น เห็นไหมรถสองแถว รถสองแถวเขาจะพากันไปที่คาสิโน คนที่ชอบมาเสี่ยงดวง คนไทยน่ะมาเสี่ยงดวง แล้วทีนี้เราก็จะเดินอ้อม เหมือนเราก็จะออก ถ้าเขาตีเสร็จแล้ว คนที่เดิน เนี่ยเขาก็จะมาตีที่ศาลาตรงนี้ ตีเข้าประเทศไทย เข้าไปตีในนี้แหละมันมีห้องอะไร ตีปั๊มบัตร
ห้องนี้ใช่ไหม
ใช่เขาจะมาปั๊มอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราไปรอ
เดี๋ยวพวกนั้นมันเดินถึงไหนแล้ว
นั่นแหละใช่ไหม
ใช่ไหมถึงนู้นแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว
เดี๋ยวคอยดูว่า เขาจะเดินกลับมาท่าไหน
<laughs>
เหมือนในพวงไหม
ไม่ใช่
ไม่เขาต้องตีตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นแล้วก็
น่าจะออก
มันจะเป็น4 จุดอ่ะกว่าจะตีได้
นี่ออกแล้ว
เห็นไหมเมื่อกี้ คือเขาออกไปแป๊บเดียวแต่ไปไม่ได้เขาก็คือเข้ามา ประมาณนั้น
เอาอะไรไปส่งไม่รู้เอกสาร
ไง
ยังไง
ไงเดินไปถึงตรงนั้นแล้ว เขาจะไปปั๊มไงคนงานของเรา จะเดินไป ตรงนู้นเสร็จแล้วก็ค่อยจะเดินกลับมาตรงนี้
ย้อน
เดินย้อนนะคะย้อนไปแล้วก็ย้อนมานี่ย้ายแล้วย้อนมัน <laughs> ขำๆ
เดี๋ยว
คาสิโนตัวนี้ยังไม่เคยเข้า แต่เคย สร้างก่อนช่องสงาม
ยังสร้างอยู่ แต่ยังต่อเติมอยู่
ใช่ตัวนี้เขาจะสร้างให้มันใหญ่เหมือนอยู่ช่องสงามไง
มีฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้
ตอนที่ไปช่องสงามอ่ะ10 ชั้น ก็ได้เข้าไปเนี่ย ไปเห็นวิธีการเล่นก็เหมือนในโทรศัพท์อ่ะ มันจะมีลูกอะไรให้วิ่งเล่น ตืดๆๆๆแล้วเราก็ไปซื้อชิปซื้อเหรียญ มาเล่น
โอ้อย่างเท่เลย รถเขมรครับ F150
โอ้
สวยงามมาก
สวยงามมาก ขอโทษที่ถ่ายรูปเขา
อืม
แล้วก็กำลังจะออกมา โอ้ พวงมาลัยซ้ายนะคะ แรปเตอร์
แรปเตอร์ 150 F150 ของจริงนะพี่น้อง นี่ของเขมร
ประเทศนอกน่ะ ร้อยทั้งร้อยที่มีเงินที่มีรถ คือซื้อเงินสด ไอ้ได้ความรู้อย่างหนึ่งคือถ้ารถลาว ป้ายเหลือง รถที่ป้ายเหลืองน่ะก็คือรถที่ซื้อสด ไม่ได้ผ่อน ไอ้นี้ป้ายสีฟ้าขาว ก็
ตรงนั้น รถเขาไป
โอ๊ยตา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 ย เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เดินผ่าน ตอนนี้เราก็จะเห็นมองลงไปข้างล่าง จะเห็นชัด บอกว่าจะไม่ซื้อบุหรี่ บุหรี่ใครฝาก ไม่มีใครฝากไป ใครจะ
เรียบ
เอาสเรน ไปเลย <laughs> เตเต เตสเรนเต
เรียบร้อย เรียบร้อย อีกอย่างนะ
เซเว่น
เสร็จแล้ว
ไปสลินไหมไป
<laughs>
เดี๋ยว เราใส่ หน่อยจะได้ไม่ลองต้องลอง เอานี่มาข้างหลัง
เอ๊ะใส่ เลยก็ได้ ไป
หลังจากที่เราไปจ็อบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับรถ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปของการมาจ็อบและพามาดูประตูทางออก นี่แหละคือทางออกของประเทศไทย ใครไม่เคยเห็นมาดูเด้อ ฝากแชร์ต่อ ฝากกดไลค์ คลิปนี้เจ๊หมวยก็ฝากให้ทุกคนมีความสุข ฝากกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้เจ๊หมวยด้วยนะคะ เจ๊พร channel คลิปนี้ บ๊ายบาย